สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่า ทะเลาะกันในครั้งนี้ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ การทะเลาะกันในครั้งนี้ ความสัมพันธ์ของเรานั้นจะเป็นอย่างไร ได้ The High Priestess อ่ะได้สองใบนะคะ ออกสองใบก็คือสองใบเลยนะ ได้ The Hermit กับอ่า Ace of Wands Page of Cups Queen of Wands ในตรงนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่คุณและเขาได้พบเจอกันนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็น ชาววันจันทร์ได้ ชาวราศีกันได้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกได้นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือจะเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับ คุณและเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก แล้วก็มีความนิ่งอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีความที่เป็นผู้นำ มีความคิดเป็นของตนเอง มีความเอาแต่ใจอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าในในกรณีนี้เนี่ยเราเรามองเห็นถึงสองกรณีก็คือ มีคนคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวตัวตนของตัวเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือมีพลังงานของความเป็นเด็ก แล้วก็มีความเอาแต่ใจเนาะ ในตรงนี้ก็คือจะมีพลังงาน The Hermit นั่นก็คือความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ Page of Cups เป็นพลังงานของเด็ก แล้วก็อ่า Queen of Wands ในตรงนี้นะคะ มีความที่มีความคิดเป็นของตนเอง มีการริเริ่ม มีความที่แบบเป็นเหตุและผลแหละ แต่ว่าก็ยึดถือความคิดของตนเองเป็นหลักในตรงนี้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ในตรงนี้ในส่วนนี้เรามองเห็นถึงการที่จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการก่อเกิดกันเกิดขึ้น จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้รับการแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนไปสู่หมวดหมู่ใหม่ หรือในพลังงานใหม่ๆในตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ Knight of Wands King of Swords นะคะ ตาเราก็อยู่บนกล้อง แล้วก็มือเราก็อยู่ใต้กล้องนะคะ มันก็เลยประมาณอารมณ์ว่าจะมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะหยิบสองใบสูง <laughs> นะคะ อันนี้ต้องคอยระวังนะคะ ทุกคนคอยดูแล้วคอยคอยแบบตีมือให้ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ <laughs> คอยจ้องแบบว่าจะหยิบมาสองใบตลอดเลยอ่ะ อืม นะ The Hangman Queen of Swords Two of Cups ทุกคนอย่าลืมกดติดตามอ่า TikTok พี่ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอยู่ใต้ description เนาะ อย่าลืมกดติดตาม TikTok พี่เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่จะมีไลฟ์สดอยู่ทุกวันนะคะ ถ้าหากใครสนใจอยากจะดูดวงกับพี่นะคะ สามารถเข้าไปชมไลฟ์สดได้นะคะใน TikTok เนาะ เพราะว่าพักนี้ช่วงนี้พี่ก็จะไลฟ์อยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะมีการแบบเข้าไปไลฟ์อยู่บ่อยๆ เพราะพี่ไม่ได้เปิดเป็นการส่วนตัวแบบเป็นเป็นการที่แบบอ่าแบบแบบเป็นแบบ One by one ในตรงเนี้ยเนาะก็คือแบบไม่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 ใช่แบบเป็น เป็นแบบการโทร การพิมพ์แชตหรือการส่งคลิปอะไรตรงนี้แล้วนะคะ จะเป็นการไลฟ์สดเสียส่วนใหญ่ ถ้าหากอยากจะพบเจอพี่หรืออ่าอยากจะ ดูดวงกับพี่นะคะ ก็คือให้ติดตาม TikTok เอาไว้นะคะ ใน TikTok ก็จะมีคลิป คลิปเนี้ยแหละนะคะ ไปลงใน TikTok ด้วย แล้วก็ลงใน YouTube ด้วยเนาะในตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าหากใครต้องการอยากจะดูดวงแบบเป็นเสียงของพี่เลยแบบสดๆในตรงนี้นะคะ ก็เชิญเชิญเข้าไลฟ์สดอ่าไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดได้เนาะไลฟ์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 สดไปแล้วหนึ่งนะคะน้ำมูกไหลเนาะอืมนะคะพักนี้พี่ก็ไม่ค่อยสบายนะคะในตรงนี้เนาะก็เป็นลักษณะที่ว่าถ้าหากต้องการดูดวงกับพี่นะคะตัวต่อตัวในตรงนี้ก็มีช่องทางหนึ่งนะคะก็คือไลฟ์สดใน TikTok เนาะประมาณนี้นะคะแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะใน TikTok อะพี่จะเป็นเหมือนลักษณะที่ว่า ถ้าหากไลฟ์นิ่งไลฟ์เงียบในตรงเนี้ยพี่จะร้องเพลงแล้วพี่ก็จะเหมือนกับอ่า อยู่ในลักษณะที่แบบฟรีสไตล์ของพี่เลยเนาะในตรงนี้นะคะจะไม่เหมือนใน YouTube นะจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับมีความหลากหลายนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไลฟ์สดในตรงนี้พี่จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของพี่อย่างแท้จริงในตรงนี้เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วยังไงแล้วพี่ฝากด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับพี่นะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วเข้าไปชมไลฟ์นะคะเพราะว่า เวลาไม่แน่นอนแต่ว่าจะมีการแจ้งเตือนกันในฟีดแล้วก็มีการแจ้งเตือนกันใน Story เนาะในตรงนี้ให้ติดตามกันนะคะอย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ด้วยนะคะ YouTube เราก็จะไปสู่ ห้าพัน แล้วเนาะในตรงนี้นะคะ ห้าพัน Subscriber นะ อย่างไรแล้วเรา อย่างไรแล้วเราก็อย่าลืมติดตามกันละกันในตรงนี้เนาะเพราะว่าพี่ขอฝากด้วยนะคะฝาก YouTube แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะคะในตรงนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับพี่สามารถเข้าชมไลฟ์ใน TikTok ได้แล้วก็กดติดตาม YouTube ให้พี่ด้วยนะคะในตรงนี้เนาะส่วนชาว TikTok นะคะก็สามารถที่จะมากดติดตามใน YouTube พี่ได้นะคะแล้วก็มาชมคลิปที่มีมากกว่าใน TikTok หรือหลากหลายมากกว่าใน TikTok ในตรงนี้ได้นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้เราไปชมคลิปกันต่อเลยนะคะ Seven of Wands Three of Cups อ่าแล้วก็บางคนนะคะมีมีมีพูดกับพี่มาว่า พี่หมอหนูไม่กล้าคุยกับพี่อะ อ่านะในในในกรณีนี้ก็คือบางทีบางครั้งหนูหนูหนูก็ หนูก็เกรงใจหนูก็ไม่กล้าคุยกับพี่ไม่เป็นไรนะคะในส่วนนี้เนาะก็สามารถพูดคุยกันได้เป็นกันเองกันได้เลยนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวพี่ก็จะเหมือนกับ นำ นำพา นำพาทุกคนเอง ทุกคนอยากคุย อยากพูด อยากคุย อยากทักอะไรในตรงนี้ทักได้เลย พูดคุยแบบเป็นกันเองมาได้เลย เล่นกับพี่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ในตรงส่วนนี้เนาะ เพราะว่าการวางตัวในตรงนี้พี่จะเป็นผู้กำหนดให้นะคะ เราไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะ อ่า ล้ำเส้นพี่ หรือเราจะทำให้พี่ไม่พึงพอใจอะไรในตรงนี้ คือพี่มีเทคนิคในการที่จะ อ่า ควบคุมพวกเรา แล้วก็ดูแลพวกเราในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมีอะไรสนุกได้เลยนะคะ สนุกเต็มที่ได้เลย เดี๋ยวพี่จะ อ่า เป็น เป็นผู้ควบคุมและเป็นผู้จัดการเองในตรงนี้เนาะ เรา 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 เราไม่ต้อง เราไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าหากเราแบบว่า เฮ้ย กลัวว่าจะล้ำเส้นพี่อะในตรงนั้นไม่ต้องนะคะ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวตรงนั้น เพราะว่าพี่ได้ ได้เหมือนกับ มีการขีดเส้นจำกัดไว้แล้วว่าพวกเรานั้นอยู่ตรงนี้ เหมือน เหมือนกับว่าพี่ไลฟ์สดอะพี่อยู่บนเวที และทุกคนอยู่ อยู่ข้างล่างเวทีเนาะ ประมาณดูคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้เลยนะ พี่ พี่ พี่จำกัดความไว้ในประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องกังวลนะคะ สนุกเต็มที่เลยนะคะ เวลาเจอพี่เนาะ โอเคนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ในตรงส่วนนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่ามีความคิดเยอะคิดมาก มีการที่เหมือนกับ เอาแต่ใจกันละหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความคิดเป็นของตนเองละหนึ่งนะคะ มีการเหมือนกับไม่ ไม่ ไม่ฟัง ไม่ ไม่ฟังคนอื่นอะ ฟังแต่ตนเอง เอาแต่ความคิดของตนเอง แล้วก็ไม่ฟังกันและกัน แล้วก็เหมือนกับจำต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความที่ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีการจับผิดกันอยู่ในตรงนี้นะคะ มีการจับผิดกันอยู่ มีการเหมือนกับสอดส่องสนใจ แล้วก็มีความที่เหมือนกับ ลังเลจับผิดกันอยู่ในตรงนี้นะคะ มีความเด็ดขาดกันอยู่ และความเด็ดขาดในตรงนี้นั้นก็นำมาซึ่งสู่การที่ลังเลเนาะ ขาดความมั่นใจในตนเองแหละ แต่ว่าก็อยากจะเด็ดขาด อยากจะตัดสินใจ เหมือนเป็นอารมณ์ว่าเวลาเรานั้นมีปัญหาอะไรในตรงเนี้ย เราอาจจะขาดความเข้าใจเนาะ จึงลังเลต่อการที่จะตัดสินใจ หรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้จำเป็นต้องตัด แต่ตัดไม่ขาดนะคะ เพราะว่ายังมีความพึงพอใจและมีความชอบอยู่ในตรงนี้ ยังมีความแข็ง ความเก่ง ความแกร่งไม่มากพอ เป็นพลังงานคล้ายๆกับเป็นพลังงานเด็กเลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ยังมีความเซนซิทีฟยังมีความอ่อนไหว ยังมีความอ่อนแออยู่ในตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะ ให้เรานั้นพยายามเนาะ พยายามที่จะมีความสุขและเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ เพราะว่าความรู้สึกของเราเจ้า เรามีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าในตอนนี้ในช่วงนี้เรามีความเจ้าอารมณ์ไหม เรามีความยึดติด เรามีความโมโห แล้วเราก็มีความหึงหวงมากเกินไปไหมในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ในความสัมพันธ์นี้ให้ลดลงนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่าการที่คุณนั้นทะเลาะกันในครั้งนี้ ความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังคงสามารถไปต่อได้ในบางเคสในบางกรณี แต่ในบางเคสในบางกรณีนั้น จะตัดก็ตัดไม่ขาด แต่เป็นการหยุดนิ่งหยุดชะงักหยุดพัก หรือเป็นการเบรกพักเบรกแต่ยังไม่ตัดยังไม่จบกันนะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เรายังมองไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ใดในรูปแบบใด เป็นการตัดจบหรือเป็นการเลิกลา ยังไม่มีการเลิกลา แต่เป็นเพียงแค่เหมือนกับเป็นการห่างหายกันไปเท่านั้น เป็นการยุติกันไปเท่านั้น เป็นการที่ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้มีโอกาสนะคะที่จะได้รับการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามดังที่คุณนั้นปรารถนา โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร Six of Wands Five of Wands Nine of Cups The Devil นะคะ Two of Wands คือในตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถที่จะไปต่อกันได้ ยังราบรื่นกันอยู่ ยังมีความสุขอยู่ แต่เพียงแค่ว่าการที่คุณนั้นเข้าใจกันผิดในตรงนี้อาจจะมีผู้คนมากมายหลายล้อม มีบางสิ่งบางอย่างที่มากมาย มากกว่าคนสองคน มากกว่าคุณและเขาในตรงนี้เกิดขึ้น จึงทำให้มีความมากเรื่อง มีความวุ่นวายเกิดขึ้น จึงทำให้ก่อเกิดการเข้าใจผิดกัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้ว คุณจะกลับมาเข้าใจและก็เข้ามาในหมวดหมู่ที่สนใจชอบแล้วก็สนแล้วก็ใส่ใจกันในตรงนี้เกิดขึ้นนะ ก็จะมีความสนใจใส่ใจ แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วความสัมพันธ์นี้จะยังคงอยู่ จะยังคงเดินหน้า จะยังคงได้ไปต่อนะคะ แต่เพียงแค่คุณและเขาจะต้องเข้าถึงกันและทำความเข้าใจกันและกันให้มากขึ้นกว่าเดิม ให้มากกว่านี้เท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าจะในกรณีที่คุณเอาแต่ใจพูดคุยทำร้ายจิตใจทะเลาะกันไปหรือจะอย่างไรก็ตามจะรุนแรงหรือมากน้อยแค่ไหนการทะเลาะกันในครั้งนี้จะยังคงไปต่อนะคะการทะเลาะกันในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นเลิกลากัน หรือมีประเด็นจนต้องจบความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะยังคงไปต่อ และยังมีโอกาสที่จะได้พัฒนาไปต่อได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณ Honeymoon Pay attention to the red flag. Reconciliation. Separation. Soulmate. ใต้สำรับได้ Children ในตรงนี้นะคะ คุณจะมีความสุขต่อกัน คุณจะรู้ว่าอะไรที่จะทำหรือนำพาให้คุณนั้นไปสู่ความสุขหรือความโรแมนติก ความ ความพึงพอใจในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วมี Soulmate กับ อ่า Reconciliation ในตรงนี้ คุณเป็นคนในอดีตชาติ คุณเป็นคู่แท้ต่อกัน คุณมีแรงดึงดูดต่อกัน คุณมีความปรารถนาที่ต้องการกันและกัน คุณมีเคมีที่เข้ากัน คุณมีสิ่งต่างๆที่ อ่า เหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกัน แล้วก็เป็นที่ปรารถนากันมาโดยตลอด คุณอาจจะร้องขออ้อนวอน หรือขอพรเพื่อให้ได้เจอ ได้พบกับเขาในตรงนี้ก็เป็นได้ เขาเองก็อาจจะเช่นกัน ที่ว่าปรารถนาที่อยากจะพบเจอคุณ หรือคุณตรงสเปคตรงท้ายเขาในตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้จะมีสัญญาณเตือน จะมีบางสิ่งบางอย่างบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้รับความสุขกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นสามารถมอบความสุขและเป็นความสุขให้กับคุณได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าโซนจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะคะ โซนจิตวิญญาณนะ Divine Animal Soul Family Transformation Soulmating Focus คือในตรงนี้นะคะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้มอบประทานพรความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาให้กับคุณ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้สามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง แล้วก็พัฒนาไปสู่ขั้นที่จะเป็น อ่า ครอบครัวเป็น Family ได้นะคะ ขอแค่ให้คุณนั้นจงมีแต่ อ่า พลังงานดีๆ แล้วก็มีสมาธิในการที่จะ อ่า โฟกัส แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่า เล็งเป้าหมายไปสู่จุดๆนั้นนะคะ เพื่อให้สู่ สู่เป้าหมายที่ดี แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีที่มั่นคงในตรงนี้เกิดขึ้น เพราะว่าในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงการที่ว่าถ้าหากคุณนั้นมีเป้าหมายที่แน่นอน ชัดเจน แล้วก็มีสมาธิที่แน่วแน่ แล้วก็ไม่มีความลังเลหรือ หรือหรือแบบ อ่า แบบ ไขว้เขวในตรงนี้ในความสัมพันธ์อะนะคะ ก็จะก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ก่อเกิดความมั่นคง เข้าสู่ขบวนการของการ สานสร้างความสัมพันธ์สู่การเป็นครอบครัวในตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานในตรงนี้ Divine Animal ในตรงนี้ก็คือเป็นพลังงานของอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็คือเป็นเป็นพลังงานของ ธาตุแห่งการธาตุแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือเป็นบริวารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตรงนี้นะคะ จะมาช่วยหนุนนำทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั่นเองนะคะ สิ่งวุ่นวายต่างๆ ก็จะจบไปนะประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ขอจบพลังงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป และและก็อย่าลืมไปพูดคุย หยอกล้อ เล่น ดูดวง ฟังเพลง ร่วมกันกับพี่ในไลฟ์สดใน TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเราไปแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ